มาทำบุญที่วัดนะคะ รับฟังนะคะ ก่อนที่ว่าพระจะลงก็จะมี เอ่อ มีคนไปสวดมนต์ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้เรา นี่นะคะ แล้วก็พาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับบุญด้วยนะคะ ตอนนี้เดินไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่า ขาปวดค่ะ ขาปวดนะคะ นี่นะคะ คนเยอะไหมคะ ค่ะนะคะ ฟังฟังนะคะ แล้วรับบุญไปด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันสงกรานต์นะคะ วันที่สิบสามนี่นะคะ พระยังไม่ลงนะคะ ถ้าพระลงพระก็จะมีนะคะ จะไปขึ้นบนนั้นนะคะ ไปเทศเทศนาอยู่บนนี้นะคะ ที่ที่มองไปให้เห็นนะคะ ค่ะ ขอนั่งนะคะ เพราะไม่เดินรอบวัดนะคะ ขาเดินไม่ไหวนะคะ นี่นะคะ ก็คนเข้ามาตอนนี้คนออกต่างต่างจังหวัดเยอะนะคะ นี่เอา วัดเอาโต๊ะมาให้นั่งเผื่อว่าคนมีอายุนะคะ ขาเขานั่งเขานั่งพับเพียบไม่ไหวนะคะ นี่ไหมคะ เห็นไหมคะ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับบุญกุศลนี้ไปด้วยนะคะ ก็คนที่สวดก่อนนะคะ เป็นเอ่อ สวดเสียงเขาเพราะนะนะคะ วัตาธรรมโมนะคะ ค่ะ ขอบคุณขอให้คุณได้รับบุญนะคะ พร้อมๆกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สาธุค่ะ บ๊ายบายค่ะ